สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เป็นเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม นะครับ สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะครับ แล้วพรุ่งนี้เป็นวันที่หนึ่ง คืนนี้เที่ยงคืนนะครับ ก็จะมีกิจกรรมเคาน์ดาวน์ตามสถานที่ต่างๆนะครับ ห้างสรรพสินค้าสถานที่สำคัญต่างๆ ก็จะมีการนับถอยหลังนะครับ ตั้งแต่เที่ยงคืน เที่ยงคืนปุ๊บก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ เป็นปีใหม่นะคะ เป็นพุทธศักราชใหม่ แล้วก็จะเป็น ปีใหม่ก็คือปีนักกษัตริย์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีเถาะหรือปีกระต่ายนะครับ โอ๊ตเองนะครับ ก็ในฐานะที่เป็น เอฟ ซี ตัวยงของ เอฟ ซี สายลุงพล แล้วก็จะเป็น เอฟ ซี ยูทูบเบอร์ทุกๆช่องด้วยนะครับ นะครับ ก็เลยอยากจะอวยพรให้พี่ๆนะครับ ทุกๆท่านเลยนะครับ พี่ๆ อ่า เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกท่านนะคะ พี่ๆ ยูทูบเบอร์ทุกช่อง รวมไปถึงนะครับ ลุงพลป้าแตนแล้วก็ครอบครัว ด้วยนะครับ ทุกๆคนนะคะ แล้วก็พี่ๆ อ่า ยูทูบเบอร์ภาคสนามที่จำปาดงกกอกขัวสูง นะครับ แล้วก็ที่ต่างๆนะครับ ที่ประจำการ แล้วก็ไปถ่ายทำนะครับ ชีวิตลุงพลป้าแตน แล้วก็ถ่ายทำธรรมชาติต่างๆ ให้เราได้เห็นนะครับเนาะ วันนี้นะครับโอ๊ตก็ อ่าได้รับนะครับของขวัญนะครับจาก ท่านทนายประเสริฐอ่าท่านทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลนะครับ ก็คือรอบก่อนนะครับทนายนิทัศน์นะครับได้มาเที่ยวเชียงใหม่ แล้วก็ส่งไมโครโฟนมาให้โอ๊ตรอบนึงแล้ว แต่ด้วยความที่มือถือเครื่องนี้ที่โอ๊ตทำ YouTube เป็นรุ่นเก่ามากๆนะครับ มันต้องใช้ไอตัว อีกแบบนึงนะครับ ตัวนั้นมันเสียบไม่เข้านะครับ แต่ว่าโอ๊ตก็ยังเก็บไว้อยู่สำหรับใช้ในโอกาสต่อไป ถ้าโอ๊ตมีโอกาสได้เปลี่ยนมือถือนะครับ ขยับขยายนะครับ ก็จะเก็บไว้อย่างดีเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังพกไว้อยู่ในกระเป๋าอยู่นะครับ แต่อันนี้เป็นสายอีกอันนึงนะครับ ซึ่งท่านทนายนิทัศน์นะครับ ท่านก็ ซื้อแล้วมีใช้หลายอันนะครับ ก็เลยแบ่งให้โอ๊ตนะครับ มาใช้แล้วก็เดี๋ยวโอ๊ตก็จะทดสอบเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นของขวัญนะครับสำหรับการที่จะพัฒนาช่องในโอกาสต่อไปนะครับเนาะ แล้วก็เป็นโอกาสดีนะครับ ก็จะได้มาเปิดพร้อมกันเลยนะครับเนาะ จากเคอรี่นะครับได้รับเมื่อวานนะครับ ตอนเช้าๆนะครับเนาะก็เมื่อวานไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่ารีบขึ้นไลฟ์นะครับเนาะเพราะวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ญาติๆของโอ๊ตมาเที่ยวเชียงใหม่ด้วยนะครับ ปีนี้นะครับ มาฉลองกันที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นครั้งแรกนะครับ หลานโอ๊ตเกิดวันนี้วันเมื่อวานนะครับ วันเกิดคือจัดวันเกิดที่บ้านที่เมื่อวานวันนี้ก็อาอาจจะมีการแลกของขวัญนะครับ ซึ่งเดี๋ยว นะครับ สักพักหนึ่งนะครับ โอ๊ตจะถามว่าแลกหรือเปล่านะครับ โอ๊ตก็ไม่ได้เตรียมของขวัญอะไรนะครับเลยนะครับ ส่วนส่วนของขวัญประจำช่องโอ๊ตนะครับเป็นของขวัญที่จากประเทศนอร์เวย์ที่คำถามครั้งก่อนรอบก่อนนู้นนะครับโอ๊ตก็ยังไม่ได้แจกแล้วก็ไม่ได้เล่นเกมนะครับเอาไว้หลังปีใหม่นะครับเนาะนี่ว้าวมีถุงด้วยนะครับโอ้โหมีซองใส่ด้วยนะครับอันนี้สามารถใส่กับของเดิมไว้พร้อมๆกันได้เลยนะครับนี่ถุงใหญ่นะครับเป็นถุงที่แบบอ๋อน่ารักมากเลยนะครับเป็นถุง ซีทู นะครับไมโครโฟนก็จะเป็นไมค์แบบนี้นะครับอ๋อเป็นรุ่นเก่านะครับแต่ว่าใช้ดีนะครับแบบนี้เนาะเรามาทดสอบกันเลยไหมครับคือมันจะเป็นตัวหนีบนะครับตัวหนีบแล้วก็สำหรับอ่าไม่ใช่แบบไมค์ลอยเนาะแต่ว่าจะเป็นแบบว่าใช้แบบนั่งอยู่กับที่แต่ว่ายาวนะครับสายนี้ก็ยาวพอสมควรนะครับอ่ะใช้เลยเนาะลองดูนะครับว่าทดสอบเลยนะครับเป็นโอ้ยตื่นเต้นจังเลยเพราะว่าเป็นครั้งแรกนะครับเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่มีอุปกรณ์แบบนี้นะครับเพราะว่าโอ๊ตก็ไม่ได้เก่งไอทีนะครับอ่าเป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้กระบองเพชรแล้วก็ประดิษฐ์ประดอยอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าไม่ได้มีอุปกรณ์ไอทีมากเท่าไหร่นักนะครับอ่าลองดูนะครับไอตัวนี้นะครับมันสามารถจุใส่ใน เอ๊ะไปหรือยังนะครับ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะเสียงออกมาอย่างไรเดี๋ยวต้องย้อนดูคลิปอีกทีนึงนะครับก็อ่ามันจะเป็นสายยาวๆแบบนี้นะครับแต่ว่าก็สามารถหลบมุมกล้องได้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็เหมือนกับดารานะครับเนาะที่ใช้ไม้แบบนี้แล้วก็ถ้าอาจจะซ่อนไว้อยู่ข้างในอย่างนี้นะครับเนาะก็ดีใจมากๆเลยนะครับก็จะโอ๊ตจะได้ใช้ประโยชน์นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับตัวโอ๊ตเองก็จะมอบของรางวัลให้กับพี่พี เอฟ ซี ด้วยนะครับเดี๋ยวจัดตารางก่อนนะครับว่าจะเล่นเกมวันไหนอะไรอย่างไรดีเดี๋ยวโอ๊ตจะแจ้งให้ทราบอีกทีนึงนะครับก็ดีใจมากๆนะครับโอ๊ตก็ขอฝากขอบคุณท่านทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลมาณที่นี้เลยนะครับแล้วก็ฝากพี่ๆนะครับไปกดติดตามให้กำลังใจทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลด้วยนะครับก็ครบ สามหมื่น ซับแล้วตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน กว่าซับแล้วนะครับเนาะให้ดันดันดันให้ทะลุ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน เลยทีเดียวนะครับเนาะเพราะเป็นช่องที่ให้ข้อมูลนะครับที่เกี่ยวกับกฎหมายและให้ความรู้กับเราและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับคดีนะครับต่างๆเกี่ยวกับลุงพลด้วยนะครับเนาะแล้วก็ถ้าฟังทนายนิทัศน์แล้วจะเป็นข้อมูลที่เป็นความจริงนะครับแล้วก็สามารถสบายใจได้เลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในเรื่องราวของลุงพลนะครับก็จะเป็นสิ่งที่เราสบายใจก็คือเป้าหมายปลายทางจุดหมายแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ก็คือการยกฟ้องนั่นเองนะครับเนาะอ่าเพราะว่าไม่มีประจักษ์พยานนะครับแล้วเชื่อได้เลยนะครับลุงพลไม่ใช่เป็นผู้ที่กระทำความผิดนะครับเนาะแล้วก็ขอให้นะครับโอขออวยพรให้ทุกๆท่านนะครับอ่ ทุกๆท่านเลยนะครับ ที่มาชมในคลิปของโอ๊ตด้วย แล้วก็ที่อยู่ข้างนอกด้วยนะครับ อ่าก็ขอให้มีความสุขความเจริญ ความสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีโชคลาภในปีใหม่ แล้วก็ตลอดทั้งปีแล้วก็ตลอดไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ โอ๊ตก็ขอล่ำลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็ไลฟ์สดหน้านะครับ วันนี้เดี๋ยวสักพักหนึ่งโอ๊ตจะหาที่ไลฟ์สด ขอบคุณและสวัสดีครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity ขอบคุณครับ